มันคือตัวอะไรพี่โฮมรู้จักเหรอ นอกจากมันน่ารักแล้วมันจะโดนไล่กินด้วยเนี่ย มันหนีใหญ่เลย มันอยู่กับเพื่อนมัน อันนี้ก็เป็น สวนสัตว์อุทยานที่พี่โฮมเป็นคนสร้าง
ทำไมไม่เอาต้นไม้ออกบ้างล่ะ
อ๋อก็ตอนนั้นเราไม่ได้สร้างต้นไม้ไง พูดเบาๆ <laughs> ใส่หูฟังแล้วตะโกนเสียงดังอะพี่โฮม
ป๊าป๊าอีกตัวหนึ่งล่ะ
ตัวหนึ่งเหรอตัวหนึ่งเราไม่ได้ปล่อยเลย คือน่าจะตอนนั้นนะพี่โฮมสร้างแบบไม่ได้เราไม่ได้ดีไซน์อะไรเลยไงเราก็สร้างแบบ มั่วๆแล้วก็พี่โฮมก็กำลังเหมือนเพิ่งลอง ฝึกใช้ control
กดเลยกดเลย
มันก็จะเป็น เหมือนป่าจริงๆละมั้ง แต่ว่าสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นธรรมชาติก็คือตัวใหญ่จะกินตัวเล็กจนเหลือให้มันเป็น สถานการณ์ปกติละมั้ง แต่ว่าเรามีอาหาร เรามีแพะให้บางตัวกินเป็นประจำฟีดเป็นประจำได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นโหมด sandbox ก็คือแบบไม่จำกัด ทุกคนตกใจตัวอะไรบางอย่าง สงสัยมีตัวกินเนื้ออยู่แถวนี้มั้งนู่นไงนู่นไง เห็นไหม พี่โอมเห็นปะ เนี่ยเราก็จะมีอาหารให้ มันคอยฟีดตลอดเนี่ย unlimited unlimited
ขอลองเล่นบ้างสิอย่าเป็นสิ
เดี๋ยวพี่โอมลองเล่นดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวป้าช่วย